สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ คนราศีมังกรลัคนามังกรสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์หรือให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นวาสนากำเนิดด้านของปัญหาอุปสรรคและศัตรูในดวงชะตาว่าอยู่ตรงจุดไหน เป็นอย่างไรและวิธีการแก้คืออะไรนะครับเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ Believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ โอเคก่อนอื่นเรามาดูจุดกำเนิดกันของเราก่อนเลยนะครับก็คือตนุทิศตะวันออกสุดนะครับก็คือราศีมังกรขยายมาเป็นสัตว์ ราศีที่เป็นสัตว์นะครับ คือมันจะมีราศีแปลว่าคนนอกนั้นจะเป็นสัตว์หมดเลยครับสัตว์น้ำคือแบ่งเป็นสัตว์น้ำกับสัตว์บกนะครับแต่ว่ามังกรเนี่ยเป็น ครึ่งครึ่งคุณดูมันเป็นสัตว์วงเล็บประหลาดไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะครับสัตว์วงเล็บประหลาดเพราะมันหมายถึงครึ่งบนเป็น ปศุสัตว์หรือเขาเรียกว่าสี่ขาแต่มันดันมีสองขาแล้วดันมีหางเป็นปลาคุณคิดดูว่ามันประหลาดไหมนะถูกไหมครับอันนี้เป็นชาร์ตของ เนี่ยเป็นของ Western นะครับก็คือพวกตะวันตกไม่ใช่ของเราถ้าของเราอ่ะคืออันนี้ดูประหลาดไปหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นของเราอ่ะจะหมายถึงมังกรถ้าเป็นจีนก็คือมังกรถ้าเป็นของเราก็คือพญานาคเขาเรียกว่างูใหญ่ คล้ายๆปีมะโรงนะครับเห็นไหม มันอาจจะดูแบบแปลกนิดนึงนะที่เขาเรียกว่าสัตว์ทิพย์มันไม่มีอยู่จริงนะครับพวกนี้เป็นสัตว์ทิพย์ มังกรหรือว่าพญานาคเนี่ยนะครับเพราะเราไม่เคยเห็นตัวเป็นๆใช่ไหมครับบางคนเชื่อว่ามีจริงก็จริงแต่ไม่เคยเห็นถูกไหมครับ ก็อนุมานได้ว่าคือแบบว่า อาจจะไม่มีจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ แต่อาจจะมีจริงก็ได้การจะมีหรือไม่มีจำไว้เลยนะครับว่าถ้าเราเชื่อถ้าเราศรัทธามีจริงแน่นอนแต่เราไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปถามใครว่า เธอเชื่อไหมเธอคิดว่ามีไหมไม่ต้องไปถามครับถามตัวเองก็พอถ้าตัวเองคิดว่าฉันเคยเห็นหรือฉันคิดว่ามีจริงก็คือมีไงถูกไหมครับแต่ใครที่คิดว่าไม่มีจริงก็คือไม่มีจริงเข้าใจไหมครับแต่ผมเนี่ยคิดว่ามีอยู่จริงแต่ว่าไม่เคยเห็นก็คิดว่าไม่มีจริงอยู่แล้วกันถ้าเห็นเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ามีจริงแล้วกันอะไรแบบนี้ครับแต่มันก็ไม่อยากเจอนะเพราะว่าน่ากลัวเหมือนกัน แต่ถ้าเขามาดีก็ดีนะก็โอเคก็เจอได้แต่เขามาไม่ดีก็ไม่อยากเจอนะเพราะเราไม่รู้ไงว่าตกลงเขาดีหรือไม่ดีอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ ด้วยการที่ มังกรหมายถึง เรียกว่าเป็นคนที่ ยิ่งใหญ่ ชอบความยิ่งใหญ่นะครับอยากให้ตัวเองอยากเป็นคนที่คือเป็นคน มักใหญ่ไฟสูงแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะหมายถึงว่าการทะเยอทะยานให้ตัวเอง อยู่ที่สูงเข้าไว้นะครับเพราะบางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนนะ อาจจะมีพื้นเพที่ ต่ำมาก่อนนะครับเรียกว่าตกต่ำมาก่อนอะไรประมาณเนี้ยอย่างเช่นเป็นหนี้เป็นสินพ่อแม่มีหนี้มีสินให้ การเลี้ยงดูไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีอะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะดาวเสาร์มันคือความทุกข์ยากมันคือความแรงแค้นพอเกิดมาเป็นลัคนาเนี่ยนะครับหรือราศีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ย จะเป็นคนที่อาจจะมีพื้นต้นทุนมาต่ำนะครับกว่าคนอื่นแต่ไม่เป็นไรครับแต่คุณจะมาสร้างได้ในอนาคตไม่ต้องกลัวเหมือนคนราศีพิจิกนั่นแหละเกิดมาพลัดพรากพ่อแม่ตายจากเป็นจากตายนะครับแล้วก็บางทีคนก็อาจจะมีพื้นเพไม่ดีด้วยแต่คุณเนี่ยแค่ บางคนแต่บางคนก็ดีไปเลย มันอยู่ที่ในดวงชะตาไปดูดาวเสาร์ครับดาวเสาร์ของคุณอยู่ที่ไหนดาวเสาร์ของคุณได้ตำแหน่งเกษตรอุดมหาจักรราชาโชคดีครับแต่ถ้าเป็นตำแหน่งที่เป็นนิดเป็นประไม่ดีเนาะก็หมายความว่าตัวคุณเนี่ยก็จะทำให้อาจจะมีพื้นเพที่ไม่ดีมาก่อนหรืออาจจะมีปมด้อยบางอย่างมาก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วกันเพราะดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวอัตคัดแรงแค้นหมายถึงความหมายของดาวเสาร์นะครับหมายถึงความอัตคัดและแรงแค้นประมาณนี้หมายถึงโทษทุกข์นั่นแหละมันหมายถึงความไม่ดีทั้งปวงเลยความรกร้างสกปรกได้เหมือนนะครับดาวเสาร์เปรียบเทียบที่แบบว่าอะไรที่มันดูไม่ดีอ่ะคือปัดให้ดาวเสาร์หมดเลย ในทางโหราศาสตร์นะครับไม่ได้ด่าคุณไม่ได้ว่าคุณนะหรือไม่ได้หมายถึงคุณนะครับแต่หมายถึงดาวเสาร์นะครับประมาณนี้ ทั้งที่ในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยดาวเสาร์สวยมากมีวงแหวนล้อมรอบดูแปลกประหลาดกว่าเพื่อนถูกไหมครับก็เหมือนกับโลโก้ของคุณนั่นแหละที่มันดูแปลกนั่นเองนะครับแต่ก็สวยดีก็หมายความว่าคนมังกรเนี่ยชอบความยิ่งใหญ่ชอบการทะเยอทะยานไปข้างหน้าก็กลายเป็นว่าตัวคุณเป็นนักคิดนักที่ทำนะครับทั้งคิดทั้งทำเป็นคนที่พร้อมครบเลยครับแต่เป็นคนที่นิสัยก็แปลกๆอยู่นะครับเพราะว่าเป็นคนที่ คือต้องเข้าใจว่าเสานะครับเสาคือเขาเรียกว่าอาฆาตเป็นคนที่คิดแล้วย้ำคิดย้ำทำเป็นคนที่วนเวียนกับเรื่องนั้นดังนั้นพอมีเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร ศัตรูขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แค้นนี้ต้องชำระนะครับเป็นคนที่จริงจังจริงใจนะใครดีดีตอบคือแบบฉันต้องตอบแทนแน่นอนถ้าใครดีกับฉันแต่ใครไม่ดีก็คือเอาคืนครับแหวงกัดเลยมันงูนะครับนิสัยจะคล้ายงูนะดาวเสาร์เนี่ยมันแปลว่างูนะครับนักน้ำนั่นแหละก็หมายความว่ามันเป็นงูนะจะแหวงกัดนะจะเป็นคนที่ลอบกัดนะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนนะแต่หมายความว่าคนบางคนเนี่ยจะลอบกัดจะแหวงกัดนะครับเหมือนงูนั่นแหละอย่างเช่นเราจับหางปุ๊บก็จะแหวงกัดเลยใช่ไหมครับฉกกลับนั่นแหละประมาณนี้อันนี้เราต้องเข้าใจว่ามันมีทั้งดีและเสียทุกราศีนะครับแต่ผมพูดให้เข้าใจพูดให้เราฟังว่าต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับทีนี้โอเคมา ค่อนข้างนานพอสมควรเนาะต่อไปเรามาดูคือผมจะเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับต่อไปเรามาดูอรินะครับปัญหาศัตรูอุปสรรคนะครับในดวงชะตาของเราพบอริให้นับไป6ราศี1 2 3 4 5 6 6คือราศีมิถุนเมถุนเป็นภพปลายธาตุธาตุลมหมายถึงจิต หมายถึงอารมณ์ระวังเรื่องของภาวะอารมณ์คนมังกรเนี่ยคิดเงียบทำ หมายความว่าเป็นคนเก็บกดนะครับเข้าใจไหมคือเจอปัญหาเครียด วิตกกังวลและเก็บกดเข้าไปเก็บกดไปเรื่อยๆครับพอมันไปเรื่อยๆปุ๊บกลายเป็นว่า มันก็จะทำให้คุณระเบิดออกมาในสักวันนะครับหรือจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้เพราะอริหมายถึงอุปสรรคศัตรูและยังเป็นหนี้สินและก็ โรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยดังนั้นเนี่ยพอเก็บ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 ปุ๊บ คือคนเสาจะไม่แสดงออกต่อหน้าเวลาจะแก้แค้นก็จะ หาวิธีการเขาเรียกว่าอะไรแหวงกัดนะครับประมาณนี้แต่ไม่ใช่ทุกคนนะแต่หมายถึงว่าแล้วแต่ว่าดาวเสาร์มันไปอยู่ที่ไหนของในดวงชะตานะครับถ้าเผื่อก็จะเป็นแบบนั้นเนาะก็จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเพราะเก็บมากเกินไป คิดย้ำคิดซากซ้ำซากเรียกว่าซ้ำซากเกินไปต้องระวังครับปล่อยวางวิธีการแก้ดาวเสาร์ที่ดีที่สุดคือการปล่อยวางดูเหมือนง่ายแต่ยากมากนะครับการปล่อยวางหมายถึงการอย่างเช่นเขาทำเราลายเราเราก็ช่างมันเถอะถือว่าเป็นหนี้เป็นกรรมของเราในชาติก่อนเราก็ชดใช้เขาแล้วก็จบอย่างเงี้ยครับนี่คือการปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างให้ฟังเนาะประมาณนี้นะครับทีนี้ อดีตหมายถึงการแบกรับปัญหาและการแบกภาระด้วยนะครับทีนี้ ด้วยการที่เป็นราศีปลายธาตุหมายถึงปัญหาเล็กครับคนราศีมังกรเป็นคนคิดละเอียดคิดแล้วคิดอีกย้ำแล้วย้ำอีกจึงเป็นคนละเอียดข้อดีคือละเอียดข้อเสียคือหยุมหยิมคิดมากนะครับกลายเป็นว่าพอมันละเอียดปุ๊บปัญหาจึงเกิดเล็กน้อยไงแต่คุณเป็นคนคิดเยอะเห็นรูโพรงหมดเลยคุณก็จะรู้เลยว่าตรงนี้ไม่ดีนะตรงนี้ไม่ดีนะกลายเป็นว่ารู้หมดพอรู้หมดก็ต้องแก้หมดไง มันก็คือปัญหามันก็เลยเยอะ เยอะแต่มันเล็กนะครับเล็กแต่เยอะ ฟังดีนะปัญหาเล็กแต่เยอะนะครับมันหมายความว่าคุณเป็นคนละเอียดจึงทำให้ปัญหามันเล็กไม่ใหญ่นะครับเป็นคนที่จัดสรรจัดการได้ดีนะครับประมาณนี้เป็นคนวางแผนคือพูดว่าง่ายๆว่าวางแผนล่วงหน้าแล้วมันทำให้ปัญหามันน้อยอ่ะเข้าใจไหมครับประมาณนี้ใช้ความคิดให้มากก็จะทำให้ลดปัญหาการกระทำลงถือว่าการถูกทางนะสำหรับคนมังกรเห็นไหมครับมันก็มีข้อดีและข้อเสียอยู่ ประมาณว่าพื้นเพเดิมไม่ค่อยดีแต่มันจะดีหลังจากที่เราขยันนี่แหละครับเราแบกภาระทุกอย่างจงจำไว้เลยว่าคุณแบกภาระแล้วคุณดีนะ บางคนบอกว่าอุ้ยไม่เอาอะแบกภาระทำไมต้องไปแบกคนอื่นด้วยเนี่ยไม่ได้ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณผิดนะครับคุณจะไม่เจริญง่ายแต่ถ้าคุณแบกรับเพราะราศีมังกรเป็นคนอดทนมากอดทนอย่างที่สุดจึงหมายถึงว่าเป็นคนเก็บไงเก็บอารมณ์เก็บทุกอย่างเก็บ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 มันก็จะระเบิดขึ้นมาทันทีระวังนะครับประมาณนี้ เพื่อนคุณก็ดีก็เป็นสาชาเป็นคนมีคุณธรรมจริยธรรมเห็นไหมครับถ้าคุณคบเพื่อนดีมันก็ดีนะครับลาภะเป็นราศีพิจิกเนี่ยก็หมายถึงว่า รวยแบบหลับๆรวยแบบขี้ริ้วห่อทองในประมาณนี้เพราะว่าราศี พิจิกเนี่ยเป็นราศีเก็บเงียบเก็บงำแต่ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะครับแต่หมายความว่าส่วนใหญ่เพราะคนมังกรเนี่ย จะชอบความรวย อยากได้ความรวยดังนั้นเนี่ยก็จะแสวงหาทำมันทุกอย่างพอมันทุกอย่างก็ยังเป็นดาวเสาร์คุณก็เข้าใจว่าดาวเสาร์ก็คืออิเล็กเคขะนะครับก็คือหมายถึงว่าก็คือแต่งตัวเปื้อนๆมอมอซอมๆได้ทางตัวเองก็มีเงินนะรวยนะ ผมเห็นนะครับแม่ผมบอกว่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าของกิจการนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าเขามาเก็บขวดน้ำขายตรงขยะนะครับ คุณคิดดูแล้วดูก็ขาสั้นก็เสื้อยืดเฉยๆดูมันไม่เหมือนจะเป็น เจ้าของกิจการได้เลยครับดูซอมซ่อแต่ว่าแม่ผมบอกว่าเขาอ่ะเป็นอย่างนั้นนะแต่เขาคือเป็นคนตะหนีดาวเสาร์แปลว่าตะหนีทีเหนียวและมัธยัสถ์อยู่ที่ว่าแล้วแต่คุณจะเป็นอะไรนะไม่ใช่ทุกคนนะครับเลือกเอาว่าเป็นคนขี้เหนียวตะหนีหรือจะเป็นคนที่ มัธยัสถ์อย่างนี้ ใครดาวเสาร์ไปเกษตรเนี่ย คือเป็นคน ตะหนีอาจารย์บอกเลยนะครับดาวเสาร์ไปเกษตรแปลว่าคนนั้นตะหนีเพราะเป็นคนที่เก็บแล้วไม่วางสักทีนะครับคือหมายความว่าไม่เคยปล่อยวางเป็นคนที่ยึดติดตลอดรวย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 ต้องคิดอย่างนี้แล้วก็ดึงมันเข้ามาเรื่อยๆไม่มีวันหยุดแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมอยากได้ดาวเสาร์เป็น อุดนะครับหมายถึงเป็นคนมัธยัสถ์หมายความว่า เหนียวเป็นเรื่องๆนะครับแต่ไม่ได้เหนียวตลอดกาล พออย่างเช่นเราจะซื้อบ้านแล้วเก็บตะบี้ตะบันซื้อบ้านพอซื้อบ้านเสร็จก็ผ่อนคลาย ก็ใช้จ่ายอาจจะฟุ่มเฟือยได้เลยนะครับประมาณนี้มันแล้วแต่ประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูว่าทำไมภพอริของเราเป็นราศีมิถุนเนี่ยทำไมถึงเสียเพราะเกณฑ์ลัคนา1 4 7 10นะครับก็คือมังกรเป็นธาตุดิน เมษเป็นธาตุไฟ กรกฎเป็นธาตุน้ำแล้วก็ตุลเป็นธาตุลมครบธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเหมือนธาตุในร่างกายเราร่างกายเราเกิดขึ้นจากดินน้ำลมไฟนะครับ ดินก็คือกระดูกน้ำก็คือเลือดอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะยกตัวอย่างเพราะมันจะหมดเวลาแล้วก็หมายความว่า ควรพึงมีดาวที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนานี้แต่ว่าถ้ามีดาวบาปเคราะห์ก็แปลว่าเราจะเป๋กลางทางก่อนแต่ถ้ามีดาวฉุดรั้งก็กลายเป็นว่าก็จะกลับคืนมาได้แต่ถ้าใครที่ไม่มีดาวฉุดรั้งไม่มีดาวคู่มิตรของดาวที่เป็นศัตรูกันในดวงในเกณฑ์เมื่อกี้นะครับก็กลายเป็นว่าเป๋แล้วเป๋เลยก็คือไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาเลยประมาณนี้นะครับ ดังนั้นมันต่างกันนะเห็นไหมต้องดูดีๆแล้วทีนี้จะมีเกณฑ์3กับเกณฑ์5 5หน้า5หลังเกณฑ์3หน้า3หลังด้วยนะครับ3หน้าก็คือสาชะ3หลังก็คือลาภะลาภะคือจุดรวยสาชะคือสังคมติดต่อพูดคุยสื่อสาร connection และธุรกิจ ยังยกตัวอย่างสมมติว่าเราเลี้ยงไก่ แต่เรากินไก่ นั้นที่เลี้ยงนะครับหมายความว่าเราไม่ได้เงินถูกไหมครับเราเลี้ยงเองกินเองไง แต่ว่าถ้าเปิดสมมติว่าเราเอาไข่ไปขายไม่กินไก่ด้วยนะครับอาจจะเหลือไว้ตัวนึงอันนี้เปรียบเทียบเฉยๆนะครับ มันไม่จะรวยนะอย่างเช่น เอาไก่ไปขายเอาไข่ไปขายแต่ไม่กินก็กลายเป็นว่ามีการ connection ก็ทำให้เกิดความรวยได้อย่าลืมนะครับเราผลิตเงินเองไม่ได้ ก็จะเป็นลาภะไม่ได้นะครับจะต้องพึ่งสาชะด้วยเห็นไหมครับมันถึงกันนะต่อไป5นะครับ5หมายถึงบุตรบริวารของเรานะครับตัวเองแล้วก็หมายถึงสุภะก็คือเกณฑ์5สุภะหมายถึงพ่อแม่หมายถึงผู้อุปถัมภ์ดังนั้นเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยม คนที่ธาตุเดียวกันเนี่ยนะครับราศีกันราศีพฤษภเนี่ยควรมีไว้ในชีวิตเป็นลัคนาแต่ถ้าเผื่อไม่มีลัคนาให้เอาราศีก็ได้เพราะอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้เลือกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราควรคบคนสองประเภทนี้ไว้ แล้วมันจะทำให้คือหมายความว่าธาตุเดียวกันเนี่ยมันอารมณ์อร่วยกันมันคิดเห็นไปทางเดียวกันคือราศีของธาตุดินเนี่ยเป็นคนราศีเก็บเก่งเป็นคนหากินเก่งเป็นคนที่ มัธยัสถ์แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไร มีเกณฑ์จะรวยได้ง่าย และมั่นคงง่ายธาตุดินคือความมั่นคงนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เงียบสันโดษเหมือนกัน ก็แปลว่าจะมีความลับเหมือนกัน จะไม่ค่อยเปิดเผยแพร่ความลับออกไปเพราะไม่ใช่ธาตุลมนั่นเองนะครับ เพราะอริเนี่ยระวัง gossip นะครับ เรา gossip แล้วเกิดปัญหา หรือเราถูก gossip ก็เกิดปัญหาเหมือนกัน ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยพยายามเรื่องของความคิดให้น้อยลง ปล่อยวางให้มากวิธีการแก้นะครับ สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ